ขอให้รวยปังปัง
อ่ามา
ขอให้ดังเปรียงเปรีย
สัญญาณขึ้นเร็วมากเลยสัญญาณชัดเจนมากๆเลยเนาะจักรวาล confirm เนาะว่า
ง ขอให้มีชื่อเสี ยง ยิ่งยิ่งขึ้นไป
วันนี้เนาะเป็นเป็นอะไรเป็นความรู้สึก
ขอให้คนจนจน
ที่เขาเรียกว่าอะไรมันเชื่อมต่อได้ง่ายได้เสถียรเนาะ
กลายเป็นคนรวย
มันจะทำให้ใครหลายๆคนเนาะได้เปลี่ยนแปลงชีวิต
ขอให้บุญดุลช่วยชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โรคาทั้งชาตินี้ชาติ
ไปพร้อมกันกับพรเนาะ อ่าวันนี้บอกเลยว่า เอ่อพรก็ยังมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเหมือนเดิมเนาะ
ตลอดไป ใครทำการค้า
และที่สำคัญเนาะวันนี้พรมีเทคนิคดีๆเนาะมาให้ทุกคนเลยเนาะ
ให้ขายดีขายดี หากใครเป็นหนี
สามเทคนิคใน้การเชื่อมต่อกับจักรวาลเพื่อให้เราบรรลุ
ขอให้หมดเร็วไว หากว่าใครคิดเงิน
ผลลัพธ์บรรลุในเป้าหมายได้สิ่งที่เรามุ่งมา่ปรารถนาหรือตั้งเป้าขึ้นมานั่นเองเนาะ
ขอให้จงได้เงิน หากใครคิดทอง
อ่ะก่อนอื่นฟังเพลงละลายพฤติกรรมก่อนเนาะใครยังหงุดหงิดอารมณ์เสีย
ขอให้ทองเต็มไหหากว่าท่านนอนหลับ
ยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับเรื่องราวอะไรบางอย่างเนาะ
ขอให้จงฝันดี ตื่นมาอีกทีขอให้ชีวิตนั้นสดใส
เคลียร์เคลียร์พลังงานก่อนเนาะเอาพลังงานลบๆออกไปจากตัวเราก่อนเปิดกว้าง
ขออวยพรให้ท่านทุกๆคน
รับเออกับไล่นี่เลยเนาะว่า
จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆจงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้
เรากำลังจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเนาะ จากวินาทีนี้เป็นต้นไปเลย
เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดี
วันนี้เนาะมองสองกล้องเหมือนเดิมเลยเนาะใครอาจจะแบบเห็นพรมองกล้องนี่แล้วก็แวบมากล้องนี้นิดนึงก็ก็อย่าเพิ่งงงเนาะ
รวยปังปังปัง ดัง เปรียงเปรียงเปรียงตามด้วยชื่อเสียงก็ไกลทุกที
ถือว่าเราทักทายกันให้ครบรอบด้านเนาะพอไล่ทางในเพจด้วย
จะทำอะไรให้สำเร็จ
ในเฟซด้วยเนาะเออที่แรกจะตั้งสามกล้อง
จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีใครที่อยู่ตรง
แต่ว่าเกรงใจคนฟังเนาะว่า เฮ้ยมันมองกล้องไหนกันแน่เนาะเอาสองกล้องพอเดี๋ยวเราจะ
ขอให้รวยปังปัง
แชร์ออกไปให้เพื่อนๆเราได้ดูก็แล้วกันโอเคไหมี
ขอให้ดังเปรียงเปร
เนาะวันนี้บอกเลยว่า
ยง ขอให้มีชื่อเส
มันเป็นทีเด็ดีที่ทุกคนสามารถทำได้
ยง ยิ่งยิ่งขึ้นไป
และก็ทำได้ตลอดเวลา
ขอให้คนจนจน
และยิ่งทำเราจะยิ่งได้ผลลัพธ์ในแต่ละวันในแต่ละช่วงเวลาของเรา
กลายเป็นคนรวย ขอให้บุญดุลช่วยชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โรคาทั้งชาตินี้ชาติหน้า
แบบ ไร้ ขีดเพดานจำกัดเลยโอเคไหม ฉะนั้นเข้ามาแล้วอย่าลืมแชร์ เรื่องราวดีๆนี่ออกไปเนาะแบ่งปันให้คนที่กำลังมองหาคำตอบอ่าให้ชีวิตตัวเองเนาะว่าเฮ้ยฉันจะเปลี่ยนแปลงเอ่อเงินรายได้ในกระเป๋าฉันฉันจะทำยังไงฉันจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ
ตลอด
จะเอาเทคนิควิธีการแบบไหนที่มันสามารถทำได้แล้วก็รับผิดชอบตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองมาฟังไล่นี่ดูเนาะแล้วก็
ขออวยพรให้ท่านทุกๆคน
ไปแตกยอดออกดอกออกผลแตกแยกแขนงไปในทิศทางของเราได้เลยเนาะ
จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆจงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้
และที่สำคัญอ่าพรจะบอกเพื่อนๆเป็นประจำเนาะว่า
เดี๋ยวอะไรมัน
ไม่ใช่แค่ดูแค่พรเนาะให้เพื่อนๆเนาะไป search หาในเอ่อ YouTube เนี่ยเออหาง่ายสุดละเนาะเราไม่ต้องอ่านเองด้วยเนาะเราอาจจะฟังเป็นเป็นภาพยนตร์เป็นบทความเนาะเพื่อนๆสามารถเอ่อไป search หาเกี่ยวกับคลิปอ่า neuron ในสมองเราได้เนาะแล้วก็เกี่ยวกับคลิปที่เกี่ยวกับผลึกน้ำผลึกน้ำทุกสิ่งทุกอย่างเลยน้ำที่เราดื่มเข้าไปน้ำเลือดน้ำเหลืองในร่างกายเราน้ำตกน้ำทะเลเอ่ออะไรพวกเนี้ยถ้าเรามีวิธีการจัดการก็เอ่อน้ำต่างๆเราเนี่ยผลึกน้ำในร่างกายเรา มันจะเป็นแบบไหนมันจะมีผลดีต่อชีวิตมนุษย์ยังไงเข้าไป search หาดูได้เลยเนาะอันนี้เป็น key เป็นไกด์ให้เพื่อนๆเนาะอ่าสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนเลยเนาะพรมองกล้องนี่เนาะเออมองกล้องนี่เป็นบางทีแต่บอกเลยว่าไม่ว่าจะเข้ามาช่องทางไหนทุกคนโชคดีแน่นอนไลนี่นะจ๊ะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์เรื่องราวดีๆออกไปเลยเนาะ อ่า เน็ตหมุนอ่าขออนุญาตปิดเพลงเลยแล้วกันเนาะวันนี้มีเทคนิคที่ทุกคนอ่าสามารถ พรจะบอกอย่างนี้ว่าเอ่อทุกคนสามารถเอาไปใช้และเริ่มต้นรับผลลัพธ์ได้เลยในวันนี้ในขณะนี้ด้วยซ้ำเนาะมันเป็นเทคนิคที่ไม่จำกัดอายุไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยใครที่รักการพัฒนาตัวเองใครอยากมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแบบเข้าใจอย่างแท้จริงบอกเลยต้องฟังเนาะอ่ามาเข้าเรื่องเลยไม่ต้อง เท้าความอะไรกันเยอะแยะเทคนิคแรกที่จะพาตัวเราเนาะเชื่อมต่อกับจักรวาลและจะสามารถให้เราบรรลุในเป้าหมายของเราหรือว่าได้รับรู้หรือว่าได้ครอบครองสิ่งดีๆในชีวิต สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆสิ่งใหญ่ๆสิ่งที่แบบว่า วี ไอ พี Premium เออที่ว่าแบบว่ามันมันเข้ามาอยู่ในครอบครองในชีวิตเราแล้วไม่ว่าจากทิศทางไหนเนาะเราก็จะมีความสุขเราก็จะมีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็เชื่อมต่อกับสิ่งดีๆต่อไปต่อไปแบบไร้ขีดจำกัดเลยเทคนิคแรกคืออ่าเราจงยินดีกับสิ่งที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเงินเสื้อผ้าเข้าของเครื่องใช้ห้องนอนหมอนผ้าห่ม จิปาถะเออเครื่องสำอาง หุ่นรูปร่าง นิสัยใจคออะไรเงี้ยที่ที่เรามองดูว่ามัน เรามีอยู่แล้วว่ามันก็ดีถ้าอย่างนิสัยใจคอเราเนี่ยเราต้องโฟกัสไปก่อนว่าเราไม่ได้นิสัยเสียขี้เหวี่ยงขี้วีนแล้วก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเราก็จงภูมิใจและก็ up level ให้มันดียิ่งกว่านึกภาพออกไหมหรือว่าใครอาจจะมีบ้านมีบ้านหลังเล็กๆอาจจะอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆมีรถเอ่อญี่ปุ่นครับก็อยากจะมีรถที่ว่าเออมันเป็นไส้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอ่าโน่นนี่นั่นคือเชื่อมต่อเพื่อที่จะไปรับสิ่งดีๆเพิ่มเข้ามาในชีวิตนั่นเอง จง จงใส่ค่าพลังงาน จงเชื่อมต่อพลังงาน กับสิ่งที่เรามีอยู่ด้วยการขอบคุณ ด้วย ขอบคุณเขาเรียกว่าอะไรขอบคุณอย่างมีความสุขและเออเห็นอะไรมาประจันตรงหน้าเนี่ยเดินไปทางไหนในบ้านเนี่ยก็ให้ขอบคุณเขาของเครื่องใช้ที่นอนหมอนมุ้งถ้วยจานชามตู้เย็นทุกสิ่งทุกอย่างถ้าจะให้ดีต้องขอบคุณชนิดที่ว่าขอบคุณนะตู้เย็นของฉันที่เธอใส่น้ำดื่มใส่อาหารให้ฉันได้กินแบบเย็นสดชื่นแล้วก็รักษาอาหารของฉันให้เออสามารถแบบว่ากินได้นานเออรักษาสภาพไม่ให้มันเน่าไม่ให้มันเสียเร็วคือขอบคุณแบบเห็นคุณค่าจริงๆแบบเห็นประโยชน์จริงๆนึกภาพออกไหมเนาะอ่ะสวัสดีจ้าเข้ามาแล้วทักทายพูดคุยกันพรได้เนาะพรมองกล้องนี่เนาะเออทีเนี้ยพรจะบอกว่าพอเราขอบคุณแบบนี้ละปุ๊บ ที่นี่หลายๆคนบอกว่าอ๋อให้ขอบคุณทุกอย่างกับข้าวของเครื่องใช้สัมมาอาชีพหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่ใช่ไหมพรใช่แล้วและถ้าเราอยากจะมีอะไรเพิ่มขึ้น เอออยากจะมีบ้านใหม่อยากจะมีรถใหม่อยากจะปลดหนี้รถได้อยากจะได้นู่นได้นี่มาแต่พรต้องบอกให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะหลายๆคนบอกว่าอ้าวขอบคุณละไม่เห็นได้เลยไม่เห็นปลดหนี้ได้เลยไม่เห็นได้นู่นนี่นั่นเลยไอ้คนกลุ่มคนที่ถามแบบเนี้ยมึงจะถูกเตะไปอยู่เออดาวพลูโตเพราะว่า ความรู้สึกหรือแรงสั่นสะเทือนต่างๆที่พรเอามาแบ่งปันมันกำลัง ก่อกลุ่มหลอมรวมอยู่ภายในจิตใต้สำนึกของเรามันกำลังต้องการพลังงานที่อัดแน่นมันจะต้องทำอย่างเสถียรและต่อเนื่องมันถึงจะเกิดเป็นมวลเป็นสสารขึ้นมาไอ้พวกถามไปหยุดไปไอ้ถามไปแล้วก็หยุดสงสัยไปทำไปหยุดสงสัยไปเดี๋ยวถามเดี๋ยวไม่ถาม พวกนี้เหมือนพรพูดบ่อยมากๆเลยสั่งกะเพรากะเพราไก่ไข่ดาวอ้าวพอเขาเตรียมเครื่องจะพัดแล้วไปเปลี่ยนเอากะเพราไข่เยี่ยวมา เออไข่เจียวอ้าวพอจะเปลี่ยนเครื่องพัดอ้าวไม่เอาแล้วเอาอ่าเอาคะน้าหมูกรอบ คือพวกนี้ไม่มีความศรัทธาในเป้าหมายของตัวเองไม่มีความมั่นมั่นมั่นใจในพลังพระเจ้าในตัวเองคนพวกเนี้ยจะไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนจริงๆเพราะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าหรือพลังงานจักรวาลเซิร์ฟเวอร์ตัวใหญ่ถ้าเราแยกออกมาเป็นสิ่งนู้นสิ่งนี้เป็นพลังขับเคลื่อนของโลกใบนี้จงมั่นใจจงเชื่อมั่นในตัวเองเถอะว่าเราสามารถเชื่อมต่อพลังงานและได้รับเป้าหมายผลลัพธ์อย่างแน่นอนใครที่เสียเวลาถามใครที่เสียเวลาคิดลบคือเป็นคนที่ไม่มั่นใจในศักยภาพในพลังพระเจ้าของตัวเองนั่นเองคนกลุ่มนี้จะต้องถูกส่งไปอยู่ดาวพลูโตเนาะเออโอเคทีนี้พรจะบอกอย่างนี้ว่า ถ้าเราเออใส่ค่าพลังงานบอกรักขอบคุณปลาบปลื้มปิติยินดีกับ เออสิ่งที่เรามีอยู่สิ่งที่เรามีอยู่มันก็จะได้รับพลังงานแรงสั่นสะเทือนจากความรักความสุขความเปี่ยมความปลื้มปิติของเราและข้าวของเครื่องใช้นั้นๆ เขาก็จะมีความถี่ที่เสถียรต่อเนื่องยาวนานอันเนี้ยพรจะ ถนัดในการแบ่งปันเพื่อนๆเอาหลักธรรมคำสอนทางศาสนามาผสมกับวิทยาศาสตร์เพราะว่ามันมีคนหลายกลุ่มเข้ามาจะได้เข้าใจง่ายๆทีเนี้ยพรจะบอกอย่างนี้ว่า พอเราบอกรักขอบคุณกับเขาของเครื่องใช้ที่เรามีอยู่กับงานกับสิ่งที่เรามีอยู่สิ่งที่เรามีอยู่จะถูกยืดอายุการใช้งานด้วยแรงสั่นสะเทือนที่เราส่งให้เขาเป็นประจำสม่ำเสมอเขาจะใช้งานดีจะไม่ค่อยเสียจะไม่ค่อยหักจะไม่ค่อยพังจะยืดอายุการทำงานได้ตามหลักแรงสั่นสะเทือนของวิทยาศาสตร์แต่หลายๆคนชอบลังเลชอบสงสัยชอบตั้งคำถาม ไอ้พวกเนี้ยจะได้ของฮักๆของพังๆซื้อของออนไลน์พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็โกงจะเป็นอารมณ์นี้เลยแต่ก่อนพรก็เคยเป็นคนกลุ่มนี้ เอ่อพรจะเปรียบเทียบเกี่ยวกับการซื้อของออนไลน์เนาะพรเป็นแม่ค้าออนไลน์แต่ก่อนเรายังฝึกยังยังยังเป็นอนุบาลมีน้อยอยู่ตอนนั้นเนาะพรก็จะแบบว่าเฮ้ยฉันจะต้อง เออแล้วมันก็เกี่ยวเนื่องเชื่อมต่อมาถึงเราตอนนี้เลยนะแต่ตอนเนี้ยเราเข้าใจเราจึงกรอกข้อมูลให้จิตใต้สำนึกเราใหม่แต่พรอยากยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเนาะแต่ก่อนตอนพรไม่รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะพรจะเป็นอารมณ์ที่ว่าเฮ้ยฉันซื้อของนะฉันจะต้องดูรีวิวดูละเอียดยิบเจอทั้งคนรีวิวดีรีวิวไม่ดีบางทีดูเป็นร้อยๆรีวิวก็ยังไม่ซื้อเพราะว่าเจออยู่ หนึ่งถึงสอง รีวิวที่เขารีวิวไปในด้านไม่ดีไอสิ่งดีๆเราไม่ไม่ค่อยจำอะไปจำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วเอามากรอกลงจิตตัวเองพอสั่งซื้อร้านอื่นก็ช่างที่ไม่ใช่ร้านนี้จะได้ของที่ไม่พึงพอใจสีผิดบ้างแบบผิดบ้างจะเสียเวลาส่งกลับคืนเคมนู่นนี่นั่นคือมันเสียเวลาชีวิตเราเออมันเป็นพลังงานลบให้เรารู้สึกไม่โอเคนั่นแหละ พอหลังๆพอเราเรียนรู้กฎนี้แล้ว ฉันเป็นคนที่โอนง่ายจ่ายคล่องฉันเป็นคนที่ได้แต่ของ super premium super วี ไอ พี เออได้แต่เจอพ่อค้าแม่ค้าที่สปอร์ตและรวดเร็วฉับไวในการให้บริการเชื่อไหมว่าพอเราตั้งจิตใหม่แบบนี้เวลาพรซื้อของออนไลน์หรือพรไปซื้อของหน้าร้าน พรนะจะเป็นคนที่โชคดีมากๆไปซื้อกับใครกระช่างพรจะเป็นคนเดียวที่ ได้ได้มากกว่าที่ขอได้เกินกว่าที่คิดคือยังไงบางทีเราอะคิดว่า เราเป็นคนที่โชคดี ไปซื้ออะไรได้อะไรก็จะได้ตั้งใจไปร้านนี้ได้มาเลยและพอไปปุ๊บก็จะได้ของโปรโมชั่นที่จัดโปรโมชั่นเปิดตัวสินค้ามั่งจัดโปรโมชั่นเจ้าของร้านจัดวันเกิดมั่งจัดโปรโมชั่นแบบว่าของแถมราคาเกินของที่เราซื้อขอแค่เพียงเราเปิดบิล จักรวาลน่ะจะจับสรรมาให้เราอ่ะเกินกว่าที่ขอเกินกว่าที่เราคิดเสมอถ้าเราคิดอยู่ในลูกของเราในพลังงานด้านบวกๆฉะนั้นสิ่งนี้แหละสำคัญมากๆเลยไอ้พวกคิดเยอะพวกแบบว่าเอาลักของกายภาพอะมากอกให้ตัวเองแล้วก็แบบกลัวหนุ่นกลัวนี่สารพัดลอยแปดบอกเลยความซวยจะบังเกิดที่เนี่ยอันนี้คือสิ่งนี้สิ่งที่เราเริ่มต้นจากตัวเราแต่ถ้าเราอะต้องการจะมีบ้านใหม่มีรถใหม่มีโน่นมีนี่มีนั่น ต้องสะสมพลังงานต้องก่อกลุ่มพลังงานให้มันหนาแน่นชัดเจนคือภายในเกิดขึ้นแล้วในทุกๆคณะสั่งสั่งจักรวาลของเราไปเรื่อยๆเหมือนพรพูดเมื่อวานแต่ ในโลกของกายภาพเออมันจะต้องไล่เลียงมารอผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์นึกออกไหมไม่ใช่กูสั่งวันนี้กูจะเอาวันนี้สั่งชั่วโมงนี้เอาชั่วโมงนี้อันนั้นน่ะคือต้องเป็นพวกไม่มีกายหยาบแล้วเนาะกายทิพย์กระพริบตาปั๊บเออหายใจปุ๊บเกิดขึ้นเลยอันนั้นต้องตายไปก่อนไปขึ้นสวรรค์ก่อนถึงจะได้โอเคไหมทีนี้พรจะบอกอย่างนี้ว่าถ้าเราต้องการจะได้บ้านใหม่รถใหม่อะไรเงี้ย เราอย่าไปอิจฉาคนที่เขามีแล้วอย่าไปหมั่นไส้คนที่เขามีบ้านในแบบที่เราชอบอย่าไปหมั่นไส้คนที่เขาขับรถยี่ห้อที่เราต้องการจะซื้อ เห็นใครมีบ้านใหม่รถใหม่มีน้ำหอมแบรนด์เนมได้ไปเที่ยวตรงนู่นได้ไปประเทศนี่ได้มีความรักดีๆได้อะไรดีๆพอเห็นปุ๊บอืมนี่แหละนี่แหละเอาแบบนี้ชอบแบบนี้ได้อีกได้อีกมีอีกชอบยินดีด้วย ความยินดีปรีดาความสุขความ alert ตื่นเต้นพองฟูในหัวใจเสมือนกับว่าสิ่งนั้นน่ะมันได้เกิดขึ้นกับตัวเราเสมือนก็สิ่งนั้นน่ะมันเป็นของเราเหมือนกัน จักรวาลจะได้รับสัญญาณจากเราในทุกๆครั้งที่เราส่งสัญญาณแบบนี้ออกไปว่า เฮ้ยคนคนเนี่ยเห็นสิ่งนี้ไม่ได้เลยนะคนคนเนี่ยเห็นของแบบนี้ไม่ได้เลยนะจะดีใจจะเกิดความรู้สึก จะเกิดความรู้สึกยินดีปราโมทย์เออแบบว่าเหมือน เหมือนแบบว่าเหมือนกับว่าเราได้มาเราได้กินเราได้ขับรถเราได้เข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นจักรวาลก็จะตอบสนองแล้วว่าอ๋อชอบแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้แต่ถ้าใครหลายๆคนเห็นคนอื่นเนาะหมั่นไส้เออรถนี่ก็สงสัยจะผ่อนเอาดาวมาคงไม่กี่บาทเลาะนั่นแหละหายนะแห่งชีวิตเกิดแล้วแต่ก่อนน่ะพรจะเป็นคนที่ ชอบไม่ไม่ได้อิจฉาคนอื่นนะแต่พรเป็นคนชอบดูถูกคนอื่นเออคิดว่าคนอื่นไม่มีอะไรเหมือนเราแต่เชื่อไหมไอ้นิสัยแย่ๆของเราตรงเนี้ยมันทำให้เราไม่มีอะไรเลยอ่าอยากจะบอกแบบนี้ฉะนั้นอย่าทำนิสัยแบบนี้ซึ่งพรพักมันทิ้งไปหมดแล้ว <laughs> โอเคไหมเนาะอ่ะเดี๋ยวพรอ่ะจิงกะเบลจ๋าไปรับของให้หมาม้าหน่อยเปิดตรงนี้ก็ได้ค่ะตรงนี้เลยลูกถอดเชือกดึงตรงสายเนาะดึงดึงตรงนั้นนะอ่าเนาะฉะนั้นวันนี้เนาะ พรจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นคนโฟกัสเราเป็นคนส่งข้อมูล แจ้งความจำนงส่งแรงสั่นสะเทือนออกสู่จักรวาลเราอย่าปฏิเสธ สิ่งดีๆของเราที่มีอยู่เราอย่าปฏิเสธสิ่งดีๆที่เรา เ, เห็นคนอื่นมี นึกภาพออกไหมฉะนั้นจงโฟกัสตัวเองอยู่ในคลื่นสนามพลังงานด้านดีด้านบวกเท่านั้นอย่าลังเลสงสัยอย่างุนงงอย่าโกงกังอย่าอิจฉาอย่านินทาว่าร้ายทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเริ่มต้นจากความคิดในสมองความรู้สึกของเรามันเป็นชีวิตของเราล้านเปอร์เซ็นต์โอเคไหมเนาะฉะนั้นวันนี้อ่าเดี๋ยวนะจ๊ะจิงกะเบลวางก่อนแล้วล็อกประตูนะคะอ่า น้องต้องล็อกประตูก่อนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะออกไปนะคะ อ่า อ่าขออนุญาตนิดนึงเนาะให้ลูกสาวรับของให้ อ่ะแล้วหนูก็ยกอันนี้หนีพี่ฮอมก่อนนะคะอ่าเนาะทีนี้ต่อไป ข้อที่สองข้อที่สองเนี่ยอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพรบอกเทคนิคข้อแรกก่อนบางคนอาจจะใส่เทคนิคกับการยินดีกับเรื่องราวของตัวเองที่มีอยู่หรือว่าใส่เทคนิคกับเวลาเห็นคนนั้นมีนี่มีนี่มีนั่นใดนั่นแล้วเราจะเอามั่งเราอาจจะเป็นการดีดนิ้วเราอาจจะแบบ yes เอาแบบนี้ได้โว้ได้โว้หรือจะสั่งเทคนิคอะไรขึ้นมาก็ได้กำกับจิตเราว่าสิ่งที่เรามุ่งมั่นปรารถนาถ้าเราเห็นปุ๊บเราได้ยินปั๊บเราจะแบบแสดงอาการแบบนี้เออจิตจะได้รับคลื่นแรงสั่นสะเทือนที่เร็วและแรงขึ้นจิตจะนำพามาสู่เราเร็วขึ้นนั่นเองโอเคไหมทีนี้ต่อไปอ่าข้อที่สองข้อที่สองเนี่ยคือหลายๆคนอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเขาเรียกว่าอาจจะแบบว่า ไม่ไม่ถนัดที่จะทำหรือชอบปฏิเสธ ไม่ถนัดที่จะทำ หรือชอบปฏิเสธเพราะคิดว่าตัวเองอะเป็นผู้ใหญ่แล้ว จำได้นะไม่อะไรหรอกไม่ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะเข้าใจไหม แต่พรจะบอกเลยว่าต่อให้เราเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นวัยรุ่นเป็นคนแก่อะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับสมองเรามันไม่ได้เกี่ยวแค่กับร่างกายเรามันเกี่ยวกับแรงสั่นสะเทือนในจักรวาล การเขียนหรือจดปลายปากกาหรือเขียน Dream Board ซึ่งพรพูดบ่อยมากๆพูดบ่อยจริงๆว่าเราจะต้องทำเราจะต้องเขียนเป้าหมายของเราลงในกระดาษเพราะว่ามันเปรียบเทียบกับการสร้าง เอ่อรูปธรรมขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วเออการสร้างรูปธรรมของเราเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะเพราะว่าหลายๆคนก็ได้แต่คิดได้แต่เป็นพลังงานอ่อนบางใสบางเบาอยู่ในหัวก็คิดอยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็ไปคิดเรื่องนั้นเดี๋ยวก็ไปคิดเรื่องนี้เดี๋ยวก็ไปงุนงงสงสัยตรงนั้นตรงนี้มันก็เลยไม่ ไม่เสถียรแล้วก็ความคิดน่ะแตกยอดออก แบบแขนงไปทั่วน่ะเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกมันไม่โอเคฉะนั้นการเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรหรือเอารูปภาพสิ่งของที่เราต้องการมาแปะไว้ให้เราได้เห็นให้เราได้จดจ่อให้เราได้ส่งพลังงานขอบคุณบอกรักปลื้มปิ่มปิติยินดีเหมือนกับว่าเราได้รับมาแล้ว เออเนี่ยสิ่งเนี่ยมันมันเท่ากับว่ามันเป็นตัวยึดเหนี่ยวให้เราได้โฟกัสและเพิ่มพลังงานที่มันเป็นรูปธรรมในรูปของการเขียนหรือว่าเป็น Dream Board ที่คล้ายๆกับว่ามันเป็นความมันเป็นตัวจูนความรู้สึกภายในก่อนและความรู้สึกหรือว่าความยินดีปรีดาที่ได้รับจากกายภาพภายนอกคือของจริงอ่ะมันจะเริ่มมาแต่ถ้าใครไม่ยอมเขียนน่ะพูดยังไงกูก็ไม่เขียนพูดยังไงกูก็ไม่สังเกตผลลัพธ์ในชีวิตตัวเองได้เลยว่าไม่ค่อยไปถึงไหนอ่ะไม่ เขาเรียกว่าอะไรได้นะเพราะว่ามนุษย์ทั่วๆไปอ่ะมันมีแรงดึงดูดอยู่แล้วแหละแต่ว่า มันอ่อนแต่ถ้าเราโฟกัสกับสิ่งที่พรขยันมาแบ่งปันน่ะเราไม่สเปะสปะไปหลายที่หลายจุดพลังโฟกัสของเรามันจะหนาแน่นมันจะชัดเจนมันจะพุ่งไปที่เป้าอย่างเดียวเลย ฉะนั้นการเขียนเอ่อเป้าหมายขึ้นมาการเขียน Dream Board ขึ้นมาสำคัญมาก เนาะอ่าที่นี่อย่าลืมไปทำการสองข้อเอ่อสองข้อแล้วเนาะและ ข้อที่สาม ข้อที่สามเนี่ยสำคัญมากๆเลย หลายๆคน เอ่อเขาเรียกว่าอะไร หลายๆคนน่ะเห็นคนอื่นก็ดีใจว่าดีใจด้วยที่ได้ไปเที่ยวนู่นได้มีนี่ได้มีสร้อยได้มีแหวนได้ เอ่อได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตหรือว่าดีใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เออก็ดีใจนั่นแหละแล้วก็เขียนเป้าหมายขึ้นมา แต่อีกสิ่งหนึ่งอ่ะที่ขาด ที่ขาดจริงๆแล้วก็เกือบจะไม่ได้เป้าหมายเลยถึงแม้จะทำสองข้อนี้แล้ว คือการ action หรือการลงมือทำ ทำไมพรถึงจะบอกว่าการ action กับการลงมือทำสำคัญมากๆเลยเพราะว่ามนุษย์มีกายหยาบมี body เราสองข้อแรกอ่ะมันเป็นคล้ายๆกับว่าการก่อกลุ่มพลังงานความรู้สึกภายในสร้างพลังงานความหนาแน่นชัดเจนกับความรู้สึกภายใน แต่ การเป็นภายนอกกับผัสสะทางห้าหูตาจมูกลิ้นกายเราต้องกินข้าวใช่ไหมเราถึงจะอิ่มเราต้องดื่มน้ำใช่ไหมเราถึงจะหายคอแห้งเราจะไปเที่ยวไหนแบบสามร้อย สี่ร้อยกิโลเนี่ยเราเดินไปมันไม่ถึงแล้วก็ต้องขึ้นรถใช่ไหมทุกอย่างมีความหยาบมีความเป็นสสารถ้าเราไม่ติดต่อเชื่อมโยงกับความเป็นสสาร หรือการ action เราจะไม่สามารถได้ผลลัพธ์มาง่ายๆแต่ถ้าเราได้สร้างเหตุ แห่งที่จะได้รับสสารนั้นมาด้วยอาจจะเป็นด้วยเทคโนโลยีการสั่งซื้อของออนไลน์อะไรเงี้ยเอออันนี้มันเป็นธรรมดาแต่ถ้าเราอยากจะทำอะไรที่มันนอกเหนือจากนั้นอย่างเช่นเราอยากจะขายของออนไลน์ดีเราอยากจะเอ่อได้งานกับบริษัท ซี พี เราอาจจะอยากเปิดบริษัทของเราถ้าเราไม่ไปหาข้อมูลเราไม่เดินทางไปสมัครงานหรือว่าส่งใบสมัครงานอิเล็กทรอนิกส์ผ่าน โทรศัพท์ถ้าเราไม่ไลฟ์สดเราไม่ทำวิดีโอเราไม่ทำสื่อโฆษณาเราไม่ action ใครจะรับสัญญาณคลื่นแม่เหล็ก ความต้องการคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ของเราได้ล่ะก็ไม่มีแล้วใครล่ะอะไรล่ะจะมาตอบสนองเราจริงไหมก็ไม่มีอีกฉะนั้นการมโนนึกคิดการสร้างภาพการทำหลายๆอย่างสำคัญมากแต่การ action สำคัญยิ่งกว่าถ้าไม่เกิดการลงมือทำขับเคลื่อน body ร่างกาย language เนี่ยแสดงออกไป คนที่เขาไม่รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคนที่เขาไม่รู้เทคนิควิธีการเราเนี่ย เขาก็งงกับเราอะว่ามันคืออะไรแกแกทำไมแกอะไรคือมองดูว่ามึงบ้าหรือเปล่าอะไรประมาณนั่นแหละฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องอยู่ เขาเรียกว่าอะไรหลอมรวมกะการ action การทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำคล้ายหรือเสมือน แกล้งทำขึ้นมาก่อนก็ได้ว่าอุ้ยฉันดีใจฉันได้รับสิ่งนี้แล้วอะไรแล้วแล้วสิ่งที่เป็นจริงมันจะตามมาจักรวาลทำงานสองครั้งเสมอในภาวะความรู้สึกและโลกภายนอกจะเป็นมวลเป็นสสารเป็นสิ่งที่เราจับต้องได้จะเกิดขึ้นมาตามช่องทางที่เรา action โอเคไหมเนาะสามข้อเนี่ยสำคัญมากๆเลยอยากให้ทุกคนเนาะเอาเอาไปลงมือทำกันพรเชื่ออย่างแน่นอนว่าทุกคนจะได้ผลลัพธ์จากจากเริ่มต้นลงมือทำเลยไม่ต้องรอใครลงความเห็นประทับตาอนุมัติอะไรทั้งนั้นคิดปุ๊บเขียนปั๊บ action ลงมือทำเลยเราก็จะเริ่มได้ผลลัพธ์เลยตั้งแต่เล็กๆจนถึงเป้าหมายกลางๆเป้าหมายใหญ่ของเราเลยใครโฟกัสได้มากคนนั้นก็จะได้รับผลลัพธ์ที่แบบว่ารวดเร็วและง่ายดายเนาะพรเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลพรเป็นส่วนหนึ่งของพลังงานด้านดีๆพรมาแบ่งปันพรไม่ต้องร้องขออะไรจากใครเพราะว่าจักรวาลเห็นการกระทำของพรอยู่แล้วเพียงแค่พรอยากให้โลกใบนี้เอ่อได้มองเห็น อะไรที่มันเป็นแง่มุมดีๆที่มันจะทำให้ชีวิตเราพัฒนาได้ทั้งเรื่องของหน้าที่การงานการเงินสุขภาพที่ดีของเราความรักของเราครอบครัวของเราและการแบ่งปันสิ่งดีๆกลับคืนสู่สังคมวันนี้อย่ารอช้ากับการสร้างสิ่งดีๆในชีวิตเราและก็คนรอบข้างเราก็จะได้รับรู้สิ่งดีๆเข้ามามากมายมหาศาลเลยถ้าเราได้แต่มัว ตั้งคำถามมัวแต่แบบว่าเอ้ยยังงวนยังงี้มัวแต่หาคำตอบไม่ทดสอบทดลองที่จะลงมือทำสักทีเชื่อเถอะว่าก็จะได้แต่ตามหาคำตอบอยู่นั่นแหละการหาคำตอบหาได้แต่หาควบคู่ไปกับการ เอ่อเรียนรู้และลงมือทำเรียนรู้ลงมือทำหาคำตอบมันจะผสมกลมกลืนกลมกล่อมกันอยู่ในนั่นแหละเราจะไม่เสียเวลาชีวิตของเราด้วยไม่ใช่เอาแต่เทคนิควิธีการโน่นนี่นั่นสารพัดร้อยแปดมาแล้วก็ไม่ได้ลงมือทำสักทีลงมือทำไปก่อนณข้อมูลปัจจุบันที่มีแล้วก็เพิ่มพูนดูซิว่ามันควรต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องเพิ่มเพิ่มพูนต้องลดทอนต้องต่อเติมต้องปรับจูนตรงไหนเราก็ทำไปในทุกๆวันทุกๆขณะของเรารับรองเลยว่าผลลัพธ์เกิดขึ้นให้เราได้รับรู้ในทุกๆวันทุกๆขณะจิตของเราแน่นอนจากเป้าเล็กๆถึงเป้าใหญ่ๆเลยเนาะอ่าวันนี้เราก็มาฟังเพลงตั้งจิตตั้งใจอยู่ในโฟลว์ของด้านดีกันเนาะส่งพลังดีๆให้ทุกคนนะจ๊ะเป็น เป็นคุณงามความดีเป็นสิ่งดีๆให้แก่โลกใบนี้ไปด้วยกันเนาะไม่ได้โลกสวยแต่ต้องทำจริงๆและเราก็จะได้รับผลลัพธ์จริงๆได้ส่งต่อผลลัพธ์ดีๆจริงๆนะจ๊ะ อ่ามา เดี๋ยวพรจะแชร์หน้าเฟซเนาะให้เพื่อนๆไปกดติดตามลิงก์ของพรได้พรเอาทุกไลฟ์ของพรน่ะลงใน YouTube ให้ด้วยใครไม่ทันก็ไปตามในนั้นง่ายดีนะจ๊ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ